ถ้าเราตอบโจทย์ความต้องการลูกค้าได้เนี่ยเราก็จะเป็นบริษัทรับสร้างบ้านที่ดีได้ หัวใจเลยคือมีงานทำแล้วต้องทำงานให้มีคุณภาพเราสร้างบ้านลูกค้าเหมือนสร้างบ้านเราเอง สร้างบ้านสร้างความสุขสร้างกับ The Best Home ครับ อันนี้คือโต๊ะทำงานตัวแรกนะครับของ The Best Home แล้วก็ของผมเองนะครับอยู่ในห้องทำงานห้องสี่เหลี่ยมเล็กๆที่เป็นบ้านนะครับเขาเรียกว่า Home Office ตอนนั้นนะครับ มูลค่าถ้าจำไม่ผิดประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับพร้อมกับโซฟารับลูกค้าก็ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทณจุดเริ่มต้นของ The Best Home ณวันนั้นที่มีโต๊ะตัวนี้ตั้งอยู่ที่บ้านนะครับ ยังไม่มีงานสักหลังเดียวเลยครับ จนว่า ผ่านไปประมาณสักสองเดือนนะครับโต๊ะตัวนี้ที่เป็นโต๊ะทำงานตัวแรกของผมนะครับ ก็มีประสิทธิภาพนะครับ นำพาลูกค้าเข้ามาแล้วเราก็ได้เริ่มต้นงานก่อสร้างบ้านหลังแรก พอบ้านหลังนั้นสร้างเสร็จก็เริ่มมาเป็นตัว The Best Home และโต๊ะตัวนี้ก็ได้เริ่มต้นมาพร้อมกับ The Best Home ณวันนั้นครับ สิ่งหนึ่งที่พวกเรามีกันณวันนั้นก็คือความตั้งใจและความมุ่งมั่น และความซื่อสัตย์ที่มีให้กับลูกค้าจนหลังแรกผ่านไปหลังที่สอง สาม สี่ ห้าจนวันนี้ก้าวสู่ หลัง สองร้อยกว่าไปแล้วครับจากหนึ่งเนี่ยสู่สองร้อยเนี่ยเราใช้เวลาแปดปีแล้วเราก็จะดำเนินธุรกิจอยู่บนความถูกต้องอยู่บนความยุติธรรมให้กับลูกค้าแบบนี้ตลอดไปครับ
ทำดีมาก น้องชัยบริการดีทีมงาน The Best Home บริการดีทุกคน น่ารักมาก อยากได้อะไรเขาก็ทำให้ทุกอย่าง
ในมุมมองของผมนะครับการเป็นบริษัทรับสร้างบ้านที่ดีนะครับผมมองว่าหนึ่งคือเราต้องมีจริยธรรมหมายถึงว่าต้องมีความซื่อสัตย์ต่อตัวเองและต่อลูกค้าอันนี้สำคัญที่สุดนะครับไม่ใช่แค่เราทำรับเหมาก่อสร้างให้จบไปแต่เราต้องเข้าใจว่าบริษัทรับสร้างบ้านนะมันคือการทำงานบริการนะเพราะฉะนั้นเราจะต้องบริการลูกค้านะครับให้ดีที่สุดลูกค้ามีความต้องการที่แตกต่างกันออกไปอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นถ้าเราตอบโจทย์ความต้องการลูกค้าได้เนี่ยเราก็จะเป็นบริษัทรับสร้างบ้านที่ดีได้
คือพึงพอใจมาก มันเป็นอย่างหนึ่งในชีวิตผมที่ผมคิดแล้วว่าตัดสินใจไม่ผิด ก็คือการสร้างบ้านกับ The Best Home
เราเชื่อว่าเราเป็นบริษัทรับสร้างบ้าน ที่ดีนะครับเพราะ เราเชื่อมั่นว่าณวันนี้ครับเรา สร้างบ้านได้มีคุณภาพ และสามารถส่งมอบความสุขให้กับลูกค้าได้ทุกหลังที่เราสร้าง เราจะสร้างบ้านลูกค้าเนี่ย ให้ดีที่สุดเท่ากับเหมือนบ้านเราเอง นะครับ ผมมั่นใจว่า The Best Home เนี่ยเรามี The Best Team เรามีทีมที่ดีเป็น The Best Team จริงๆที่จะ ไปสร้างบ้านให้กับลูกค้าอย่างมีคุณภาพเราสามารถไปสร้าง บ้านและก็สร้างความสุขให้กับเขาและครอบครัวได้นั่นคือเป้าหมายที่ผมตั้งไว้และผมเป็นแรงผลักดันทำให้ผมเลิกท้อครับผมมีแต่ต้องสู้และก็ต้องเดินต่อไปข้างหน้าครับ หลังจากที่พวกเราส่งมอบบ้านส่งมอบความสุขให้กับลูกค้ามากกว่าสองร้อยหลังนะครับมากกว่าสองร้อยครอบครัวแล้ววันนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะมอบความสุขให้กับตัวเราเองให้กับครอบครัว The Best Home ของเราเอง และที่นี่ คือบ้านหลังใหม่ของพวกเรา บ้านของครอบครัว The Best Home ครับ